สุดยอดแกงส้มปลดหนี้ 20 กว่าล้าน เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มที่มีชื่อเสียงโด่งดังสำหรับแกงส้มธนทัตหรือแกงส้มเดอะสตาร์ในวันที่เติบโตในหน้าที่การงานและเป็นเสาหลักของครอบครัว ปลดหนี้กว่า 20 ล้านบาท โดยเจ้าตัวได้เผยเรื่องนี้ว่า ทุกวันนี้บ้านผมหนี้ยังไม่หมดเลย คนอื่นชอบสงสัยว่าทำงานมา10 กว่าปีทำไมหนี้ไม่หมดสักที คือมีหนี้ประมาณ 20 กว่าล้านบาท เพราะบ้านผมเป็นยุคเปลี่ยนผ่านที่คนไม่ค่อยใช้โรงพิมพ์ พอ inkjet เข้ามา คนจะทำหนังสือในจำนวนน้อยๆ เขาก็ไม่ต้องใช้โรงพิมพ์แล้ว ก็เลยโดนช่วงนั้นซัดหนักมาก ก่อนผมมาประกวดเดอะสตาร์ 8 เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านพอดี แม่ก็พยายามสู้ให้มันเลี้ยงไปได้ แม่จะชอบทำว่าทุกอย่างปกติ แต่พอผมออกจากบ้านเดอะสตาร์ปุ๊บ ก็รู้แล้วว่ามันไม่ปกติ ก็ต้องนั่งคุยกับแม่และครอบครัวว่ามันยังไง มีอะไรบ้าง ก็วางแผนการว่าค่อยๆ เพราะผมก็บอกว่าเป้าหมายผมไม่ใช่ปิดหนี้ให้เร็วที่สุด เป้าหมายของผมคือปิดไปทีละก้อน เพราะผมก็ต้องเอาเงินบางส่วนมาต่อยอดของเราเองด้วย เหมือนต้องแยกเป็นสองขา ขาหนึ่งเราใช้หนี้ ขาหนึ่งเราก็ต้องซื้อทรัพย์สินของเราเก็บไว้ด้วยเพื่ออนาคต มันเลยกลายเป็นว่ามันอาจจะหมดช้าหน่อย แต่วันหนึ่งมันหมดแหละ มันจะได้หมดไปพร้อมกับทรัพย์สินที่เป็นของเราเองบวกเข้ามาด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นวันนี้ผมอาจจะหมดหนี้ แต่ผมไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย เพราะหนี้บางก้อนเราค่อยๆใส่ไปได้ ประจวบเหมาะกับวัยเราก็กำลังหาความมั่นคงในชีวิต ผมก็เป็นเสาหลักใช้หนี้ทั้งหมดคนเดียว ส่วนคุณพ่อท่านทำงานหาเงินมาก็ดูแลในบ้าน ก้อนหนี้จะเป็นผมที่ดูแลตรงนั้น ถามว่ากดดันไหม บางครั้งครับ เพราะจะมีบ้างในบางช่วงที่เราได้รับผลกระทบด้วยสถานการณ์ต่างๆ และในระหว่างที่ปลดหนี้ผมก็อยากให้ครอบครัวดีขึ้นด้วย ก็มีการดูแลตรงนั้น ดังนั้นคำว่าหมดช้า มันจึงมีเหตุผลของมันอยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว เหลือไม่เยอะแล้วครับ